สวัสดีครับ อันนี้ก็ถือเป็นฐานนะเป็นฐานหนึ่งของหมู่สองบรรทัดหมู่สองนะครับ จุดนี้ก็คือเป็นจุด ที่น่าสนใจสำหรับบรรหมู่สองและก็ชุมชนไทลื้อ ตั้งเชียงคำมาห้าหมู่บ้านนะครับ เป็นร้านลาบโมโยลื้อนะครับชื่อเสียงดัง เพราะว่าขุนละฮ้อว่าขุนลาบสมัยก่อนเนาะ
ขุนลาบมือหนึ่ง
ขุนลาบมือหนึ่งหนึ่งในสามของขุนลาบอำเภอเชียงคำ
ขุนลาบมือหนึ่ง
สามขุนพล
สาม
สามขุนพล
ขุนบนนะครับ ตอนนี้ผมอยากจะให้ท่านตั้งเจ้าภาพเจ้าของบ้านเจ้าของร้านลาบนะได้อู้จ๋าแนะนำตัวสักคำครับพี่
และนี่ ครับ ผมมันธรรมนูญของมงคลนะครับร้านลาบโมโยลื้อสามขุนพลโมโย
แนะนำตัว นี่
ร้านลาบโมโยลื้อ
ครับ
ก็ลุงแสง แล้วก็
แหมคนหนึ่งเหรอ
แหมคนนี่เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อนั่นลาบนะ
พนังดินครับ ครับและนี่เหลือสองขุนพล
ครับ
ของเมืองเชียงคำ ครับผมขอแนะนำ
วันนี้
ในสถานที่ที่ ร้านลาบโมโยลื้อ ของอำเภอเชียงคำเฮานี่ซอยสอง
ซอยสองหมู่สอง
ซอยสองหมู่สอง บ้านธาตุ
บอกว่าลาบโมโยหรือหูกัน
ลาบโมโยลื้อ
ตอนนี้จะนำเสนออย่างห้องนี้
ได้ครับ
จิ้มสนายเนาะ
ได้ครับ
อย่าน่าสน
ขอโปรโมท
ลาบหมูลาบงัว
น่าสน ครับผม
ต้มขมต้มแซ่บ ครับ
เจ้าของร้านโมโยลื้อตัวจริงเสียงจริงแต่ขอแนะนำว่าบ้านธาตุหมูซองมีของดีเนาะอยู่ในซอย
ครับครับครับ
ปนห้องว่าซอยซอง
สายซองสายซอง
นะซอยซองขึ้นไปว่าลานลาบโมโยลือนะลานลาบโมโยลือ
โมโยลือ
มาตั้งการ์ดหน่อยบรรทัดนี้นะครับมาปุ๊บนะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวามาเข้ามาเลยตอนนี้เลอ10,000
ร่างกายบรรทัด
<laughs> ลาบ ลำนะครับมาเลยโมโยลือลานลาบโมโย
ครับตอนนี้ล้ำบ่ล้ำผมอยากจะจิ้มกันเนี่ย
ครับ
ไปสาธิตละ
มาจิ้มครับครับเชิญครับเชิญ
ได้ครับเชิญเลยครับ
มาลาบพอแล้ว
นี่
นี่ลูกมือสำคัญเนาะ
ลูกมือสำคัญครับ ลานโมโยลือนี่เป็นลานที่ มีหลายๆกลุ่มหลายๆตัน
ขึ้นชื่อของอำเภอเชียงคำ
นะครับที่ได้มาล่องจิ้มพอ
ครับ ครับตอนนี้ก็
ได้มาแอว
จะเป็นการสาธิตนะครับการลาบ
นะครับ หม่อมถนัดแดกก็มาแล้ว
ครับ
นะครับ
หม่อมธนัดแดกเข้ามา
หม่อมถนัดแดกก็มานะครับ
ถนัด
มาจิ้มมาล่องพอแล้วนะครับครับ นี่ธรรมนูญนะครับทองมงคล
เปาเปา
เอ้ลูกมือจือสร้างก่อ
พี่กุล
พิกุล
ที่ไหนคนที่คนเนาะ
พี่กุลเจ้าพี่กุลเจ้า
แต่จะล้ำบ่ล้ำอยู่ที่คนละหลังไหมก็
อยู่เจ้า
ครับ
ล่ำมาล้ำอยู่ที่กุนกุนทำกัน <laughs> กุนกุนนะครับ
กุลลาพี่กุลกุล
คุณ นี่ครับ
เปิ้นว่าการลาบนี่จะล้ำบ่ล้ำหรือไม่มันอยู่เทคนิคเนาะเทคนิควิธีการที่ว่าบอกหมดบ่ได้ แต่ว่าถึงแม่จะบอก
บอก สูตรนี่
ถึงแม่จะบอกหมด
สูตรไผสูตรมัน
ถึงแม่จะบอกหมดนะแต่ที่วิธีการ
แม่น
มันจะบ่เหมือนของเก่า
กันแหนกันนั่นนี่เนาะ
ครับ
วันนี้นะครับนี่เทคนิคของอันเจ้าตำรับนะครับขุนพลลาบ สามขุนตายเป็นขุนนะ <laughs> นี่นะ
อันนี้เป็นลาบยังครับลาบยัง
เบอร์สอง นี่เป็นของลาบ
ลาบควายครับ
ลาบควาย
ลาบควาย ลาบควาย
อันนี้ลาบลือนะอันนี้ลาบลือชัดๆเลย
ลาบลือชัดๆหมุนกันสดๆอันนี้นะครับพี่น้องนะครับ
ครับตอนนี้เป็นเทคนิคการค้นนะครับ
ของกินล้ำอยู่ตีกุนมัก
อยู่ที่คุณมัก
ครับผม
อันนี้ลาบลือแต่เลย
ลาบลือแต่
ลาบลือแต่เลย
ปรุงไปเลยอู้ไปเลย
ครับ
ไป
อันนี้นี่ สดๆเลยนะครับ
อีสังพงนะเนี่ย
อุปกรณ์มีอย่างพอ
อุปกรณ์ก็มีเครื่องในเนาะ
เป็นใน
น้ำพริกลาเพ เตือนละดี
<laughs> ชอบเกี่ยว
อันนี้
แต่จุดสำคัญก็คือน้ำพริกลาบนั่นนะมันเป็นสูตรของมันเนาะ
ก็จุดสำคัญคือน้ำพริกลาบนั่นแหละน้ำพริกลาบนั่นสำคัญที่สุดเลย มันต้องมีสูตรไว้นี่นะ
สูตรไฟสูตรมัน
สูตรไทยสูตรมัน
ขมค่ะต้มขม
นอกจากคนมีลาบกับ
อาหารพื้นเมืองค่ะ
นอกจากลาบปุ๊บก็จะมีต้มขมเนาะ
ค่ะ
ต้มขมละมีอย่างแฮม
นอกจากเพราะว่ามันเป็นกูของมัน
มีทอดรวมหมู
มัน
ต้มขมทอดรวมหมู
ค่ะแหนมซี่โครงหมู
แหนมซี่โครงหมู
แหนมหม
โอ้ดีแล้ว
ู
แหนมหมู
ทำเองหมดเลยค่ะที่ร้านไม่ได้ซื้อค่ะ
ครับ อันนี้คือของสดๆเลยอันนี้คือเป็นพอด้วยคือเป็นพอแย่งว่า
นี่ค่ะ
มันอัน
ต้มขมค่ะเนื้อค่ะ
ต้มขม
ต้มลาบผม ครับต้มขมมันเป็นของกู้กัน
ลาบไหมลาบไหมนะเกี่ยวไหม
ถ้ามีลาบขมต้องมีต้มขม
ลาบกับตุ่มมันมาด้วยกัน
มาด้วยกัน
วางหลายเพกอะวางหลายเพก
อันนี้ก็คุ้นๆเหมือนกันนะนี่นะ
วางนี่วางนี่ก่อนวางนี่ก่อน
มีอาหารหลากหลายนะคะร้านนี้ไทยจีนได้หมดเลย
เสิร์ฟติดโต๊ะให้กันได้ครับ
อ้าว
ค่ะ
<laughs> ล้ำเลยพอล้ำมันต้องอยู่กันชิมนะครับ
รวมแห่งจานเนอะ
ออกข่าวได้
อันนี้ขึ้นชื่อของโมโยลื้อเลยครับทอดรวมนี่ขึ้นชื่อของโมโยลื้อแล้วนะครับอันนี้ส่วนมากแต่ลูกค้า
กรอบนะครับมันมาใจธรรมดา จะสั่ง
สั่งนักขนาดเลย
คำว่าถอดรวมมันมีรวมอย่างพอง
ก็มีไส้มีตับม
แมีงตัวนั้นเนาะ
เครื่องในอย่าง
อันแมง
มีหมูเนี่ยรวมกันคือว่าหมายความว่าทอดรวมไง
อ๋อครับทุกอย่างอยู่หันหมด
นะ อยู่หันหมดครับ
หมายความว่าความอร่อยอร่อย
แมงมุมหัวในจะเด็
ครับ
ครับผม
บอีก
ครับผมอยู่ในหันหมด
อุ้ยมันไปจะมาออก
ครับผม
อันนี้คือคำว่าหมายความว่าถอดรวม
ทอดรวม เดี๋ยวสักคำจะมีก่อน
มีกะ
อ๋อ
เปิ้นมือมาออก
ชิมได้เนาะ
เปิ้นมือมาเข้ากล้อง
ได้
โอ้
หลู่มาเข้า
อันเนี้ยเป็นว่าเป็นเพราะว่าเป็นจกปาก
จกปัก
โอ้โหสุดยอด
อันนี้ผมเนี่ยคือ
ครับผมขอบคุณมากๆเลย
ทำกับมือ
นี่จะ
ในน้ำโมโยลือ
โมโยลือในนามของ
ครับ
ชุมชนวัฒนธรรมไทลื้อ 5หมู่บ้าน
ใจลื้อ ห้าหมู่บ้าน
แต่จุดนี้เป็นหมู่ที่
หมู่ที่สอง
ขอฝากทีมงาน
เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้เนี่ย โมโยลื้อนี่ขึ้นชื่อของอำเภอเชียงคำเลยครับ
อันนี้อย่างนี้
อันนี้
อันนี้เครื่อง
นี่
เครื่องค่ะ
เคียงครับ
อันนี้เครื่องเคียงเครื่องเคียงลาบ
ของอาหารเหนือค่ะ
เคียงเอาให้น้อยเอาให้น้อย
มีมะแขวนดอง
เครื่องเคียง
บักแคน
เม็ดข่า
กิน
ดองค่ะ
เครื่องเคียงเม็ด
แล้วจังกินแล้วก็เหงื่อมันโซโซโซนะ
แคน <laughs>
มันช่วงของโควิดนี่นะ ปีมีมาตรการจะได้พ้องในเรื่องของโควิดที่ว่าในเนี้ยเขา
ใส่ถุงกลับบ้าน
ใส่ถุงกลับบ้านครับ
ป้องกันที่ไหน อ๋อเน้นถุงกับบ้าน
ใส่ถุงกลับบ้านก็ได้ ครับ
เป็นหลักเนาะ
มากินที่นี่ก็ได้แต่
กินดีแต่ว่าเขา
เว้นระยะ
อันนี้คือเขาปรับตามกลยุทธ์
ครับครับครับ
ในสถานการณ์
ครับผม
สุดยอดครับ
ในสถานการณ์เดี๋ยวนี้มันโควิดเนาะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรสชาติยังเหมือนเดิมก่อน
ครับ
ครับดีมาก
ก็ต้องยั่งยืนไงครับ
รสชาติและราคา
ก
เหมือนเดิม็
บางสิ่งบางอย่างก็ต้องปรับราคาขึ้น
อ๋อ
มันน้ำมันมันขึ้นครับ
<laughs>
เนาะ
มันราคาหมูขึ้นเนาะ
บอหมูมันขึ้นแต่
เดี๋ยว
แต่หลับควาย
ก็ปรับราคาขึ้นพ่อง
รอถอนลมกัน
เปิดมาสัก25 ปีแล้วเจ้า
ถอนลมครับถอนลมครับ
จะ5 ปีแล้ว
คุณเอ๋
เฮ้
ลาบหมู
นี่ อันนี้ลาบหมูคั่วครับมาแล้วครับ
อันนี้ลาบหมูคั่ว
วางพ้น วาง
นี่ครับ
กี่ปีก็ตั้งมานี่
นี่คือ ขุนพลนะครับ
29 ปี
29 ปีรับรองคุณภาพได้
ครับ
นี่คือขุนพล
29 ปีแล้วนะ
บ่ มีตกบ่
ผมที่
เมืองเชียงคำครับ
มีหล่น แล้วก็
เปิดร้านไหมเนี่ย29 ปี
บ่ตกหล่นแต่มีการพัฒนาขึ้น
แน่นอน
ครับ ก็คือยังยืนอยู่ตลอด
ผมหันนี่เริ่มขยายทั้งหลังแล้วนะ
ฝีมือบนโต๊ะ
ก็นั่นก็
อันนี้รู้ค่ะ
นี่รู้
อันนี้รู้ค่ะ อาหารมีหลากหลายเยอะกว่านี้ค่ะ ถ้าจะทำเนี่ยหมอละค่ะ
อันนี้
อัน
พอละ
ค่ะมีเยอะค่ะ
นี้ขึ้นจืดเลยรู้มดอำเภอเชียงคำมีก็ร้านเดียวนะ
ขอบคุณมาก ครับผม
มีก็ ร้านโมโยลื้อนะ
เอาละ
โมโย
โยลือลำ
ละ